ใกล้แล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับโอ
ตอนนี้ยังนับ 2อยู่นะครับนับ 2อยู่นะครับ
้ย ก็มาดูกันแหละครับว่าขวัญใจมหาชนของเรานะครับก็ไม่แพ้นะครับ
โอ้โหได้ด้วยนะครับผมเนี่ย เอาได้ด้วยนะครับ
กรรมการก็หนักใจเช่นเดิมนะครับก็บอกว่า โอ้โห
เอ๊ะชุดนี้เราให้เวลาอีกหน่อยดีกว่าให้เวลาอีกหน่อย
อีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
จัดไปโอเคโอ้ย
เอามาได้นะครับมาได้นะครับ เหมามาเลยครับเหมามาเลยครับ
นะครับก็ประชาสัมพันธ์รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับก็ชุมชนเข้มแข็งนะครับกองการบินทหารเรือของเรานะครับก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง
ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ ผู้ที่เข้าประกวดนะครับก็แต่งตัวกันมาตั้งแต่บ่ายนะครับบางท่านตั้งแต่เช้าเลย
ผู้บัญชาการยืนอยู่ข้างล่างเล็งๆอยู่ว่าจะให้หมายเลขอะไรดี พี่ลือผู้บัญชาการยืนอยู่ข้างล่างมองจะให้หมายเลขอะไรดี ให้ทุกหมายเลขเลยนะครับผู้บัญชาการครับ
นะครับ
จะส่งให้เราสุขใจ
กรรมการ5ท่านนะครับก็ตัดสินทั้ง5ท่าน
สงสัยน่าจะเป็นนางนพมาศทั้ง5ท่านเลยนั่นเลยให้หมดเลยให้หมดเลยครับดีมากเลยครับ
หนักใจนะหนักใจแล้ว กรรมการหนักใจอีกแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับใกล้แล้วอีกนิดเดียวโอ้โห นะครับปลดไม้แขวนเสื้อไม่ทันเลยก็ต้องใส่กันมาอย่างนี้เลย
ครับมาเลยครับมาได้เลยนะครับตอนนี้เราให้โอกาสนะครับตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้าย
นะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์
พวงมาลัยนี่ ทุกบาททุกสตางค์เข้า ชุมชนเข้มแข็งนะครับ
ครับชุมชนเข้มแข็งก็กราบขอบพระคุณแขกผู้เกียรติทุกท่าน
ต่อต้านยาเสพติดนะครับต่อต้านยาเสพติดของกองการบินทหารเรือนะครับ เราจะสัมภาษณ์สดเลยไหมเนี่ย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย